สวัสดีค่ะ
ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องคณะสำรวจป่าเห็ดของเราทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาที่ป่าคะนานะครับ ความตั้งใจก็พามาหาเห็ดนั่นแหละครับ แต่ตอนนี้เห็นจิโปมก็ขุดจิโปมก่อนครับ มีน้องวิ่งตามนะครับมาจากไหนไม่รู้ครับ ครับมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ <laughs> เราจะได้เห็ดกันหรือเปล่าครับ แต่จิโปมตรงนี้ตื้นมากเลยครับ
ถึงแล้วนี่
นี่ขุดได้ประมาณเกือบสิบตัวแล้วครับ ให้โชว์จิโปมหน่อยสิ
ตัวใหญ่นะ
เออจิโปมตรงนี้ใหญ่อยู่
ถ้าฝั่งเขมรตรงนู้นตัวเล็ก
มาดูรูนี้กันครับ โอ้นี่ อุ้ย อยู่ตื้นมากเลยครับดู เมื่อวานก็มาป่านะครับ แต่ไม่ได้อะไรครับ <laughs> วันนี้ด้วยความที่ขี่รถไกลๆครับ ขี่ไปทั่วครับ ก็เลยเอาเสียมมาด้วยครับ
ๆเห็นเห็นขนมันแล้วเมื่อกี้
เกือบถึงแล้วเมื่อกี้
ไหนอะ
มันออกมาตามเสียมเลย เหมือนเห็นเหมือนกันนะเมื่อกี้
เห็นขนมันแล้วอะ
มันหมดรูแล้ว สุดแล้ว
ไปใส่ละ
เอาอีกแล้ว
<laughs>
เออ จะพูดอะไรก็เลยลืมเลยครับนี่
อืม
<laughs> โห ราก รากเยอะมาก
จะทำเราดีใจด้วยนะ ระริระรีเลยอ่ะ อินดีละ
โอ้นู โดนเลยครับ นี่ครับจิโปมในป่านี่ไม่ค่อยลึกครับ
ไม่ใช่
ดูตรงนี้ค่อนข้างเจอ เยอะอยู่นะครับ นี่เจอแล้ว ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
ตุ่ม
นู่
โอ้นี่นี่ก็มีรูมัน
คิดว่าเห็ด
เล็กน้อยที่เหรอ มีที่ปูม
ถึงแล้วครับดูครับ เนี่ยขุดไปสามทีครับ เออ นี่ครับถึงแล้ว โอ้ตรงนี้หาจีโปมเจอขาลายเห็ดขาลายเลือดด้วยครับ เดี๋ยวไปดูครับ ตรงนี้
แปลว่ามันเริ่มขึ้นแล้ว
ตรงนี้เห็นเห็ดผึ้งอะไรครับเดี๋ยวดูก่อน
ขาลาย
อ่ะจับมาดูสิ
เนี่ยเห็นไหมขาลาย
เออผึ้งขาลายเลือดครับ นี่ครับตรงนี้ด้วย
มันเพิ่งจะเล็กๆเนี่ย
โอ้ดอกกำลังสวยๆเลยครับ ให้คนนั้นเดินหาเห็ดจิเอ้ยเห็ดขาลายต่อครับผม มาขุดจีโปมตรงนี้ก่อนครับ วันนี้ก็ ว่าจะเดินดูหลายๆโซนหลายๆที่ของป่าคะนาครับ ตรงที่เห็ดเนี่ยครับขาลายเลือดเคยขึ้นครับ
ขาลายเลือด
มาตรงนี้ก็เห็น
เน่าทิ้ง
มีเน่าทิ้งครับแล้วก็มีดอกเล็กๆขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับดอกเบ้อเริ่มเลยครับเน่าทิ้งครับ ก็จะพยายามเดินดูหลายๆที่นะครับวันนี้ว่า
ขี้โป่ง
ว่าตรงที่มันเคยขึ้นมันขึ้นไหมครับ นี่ตรงนี้ก็พอได้เก็บอยู่ครับ
สวยๆอยู่
วันนี้ก็หาทั้งเห็ดขุดทั้งจิโปมนะครับหาเห็ดด้วยครับ
กำลังสวยๆเลย
อืมดอกสวยๆเลยครับ
มองไม่เห็นนะเนี่ย
ตัวนี้เน่าแล้วครับเบ้อเร่อเบ้อล่าเลยครับ ข้างๆเห็ดเน่าก็มีรูจิโปมตรงนี้ครับ <laughs> แล้วก็แวะมาขุดจิโปมก่อนครับนี่ครับ เอาทุกอย่างครับวันนี้ โอ้ตรงนี้เจอเห็ดปลวกจิกด้วยครับ ยังแข็งอยู่นะครับแต่แมงกินแบบ อาหารของมันเนาะมันก็กินแหละ
เราไม่แย่งอาหารมัน
<laughs> นู่นทางนู้นเอง เขี่ยล้ม
เชียร์ไม่ได้ว่ามันจะโดนมันหรอก
นู่นนู่นนู่น <laughs> ได้บ่นี่
ไม่รู้ถึงบ้านหรือเปล่า
เอาไปก่อน นี่ โอ้เจอฮอดปวกจิกพุ่นนะ
<laughs> วันนี้ไม่ไหวแล้ว
ธรรมดาที่ไหน โอ้ตรงนี้มัน มันเน่าแล้วครับเห็ดปลวกจิกครับดูครับ
ตรงนู้นอันหนึ่งนู่น <laughs> สองอันสามอันนี้ตรงนี้ได้อยู่มั้ง
อ๋อมันคงจะเป็นที่ที่เขาเก็บครับแล้วมันก็เหลือ
ตรงนี้มันเหลือ
มีร่องรอยเขาเคลียร์อยู่ครับ
ได้อยู่มั้งตรงนี้
เออนี่ เอาเก็บเลย โอ้สามสี่ดอกคุณนะ
อืม ไม่มีรุ่นหัวกระชุนเด้อรุ่นนี้นี่ อันนี้เน่าแล้ว ลวกกิน
ทางนู้นได้ไหมล่ะ
น่าจะได้
ตรงนี้ครับเจอเห็ดขาลายเลือดครับ ดอกกำลังสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้อีกสองดอกครับผม
นู่นอันหนึ่งลมอยู่
เออใช่ ต้องนั่งชะโงกไหมตรงนี้ โอ้แมงกินขาครับ เน่าแล้วครับ นี่ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ ใกล้ๆกันครับ โอ้แมงกินขาสมดเลยครับดูครับ ตรงนี้ครับดอกสวยๆสองดอกเลยครับโอ้โหดูขาครับ
ว้าว
โอ้เห็ดขาวแป้งครับ ดอกกำลังอ่อนๆเลยครับ
ตรงนี้อีกสองดอกขาใหญ่ๆเลย
ดอกกำลังสวยๆเลยเนาะ
อืม
แต่ขึ้นห่างไปนิดหนึ่ง
อืม ยังไม่ มันยังไม่ขึ้นหรือยังไง
โอ้ดูขาดิ พึ่งอะไรครับพึ่งเข้าดง พึ่งเข้าดงไหม
หรือเปล่าข้อน้อยแหละ
ดมดูสิ
อืมเพราะว่า
เข้าดงเนาะ
ไม่ไม่ ข้าวดงมันจะดำกว่านี้ข้าวดงน้อย
พึ่งเข้าน้อย
ข้าวน้อยนุ่ง
โอ้ไหวไหมตอนนี้
ไม่ไหวเลยจ้ะ
ไปแล้วจ้ะขึ้น บานหมดแล้วครับ
บายบอล สงสาร มีมีรั้วตกหาจริงๆด้วย ไม่ได้พูดคนเลย
อืมถึงแล้ว โอ้ขวยนี่ทำไมเบ้อเร่อเบ้อร่าอย่างนี้ครับ ทำไมมันกระปุรใหญ่อย่างนี้ครับ พึ่งขาลายเลือดครับ อู้ดอกสวยๆอยู่นะครับแต่ก็ไม่ค่อยเยอะครับ เจอห่างๆครับ
ยังไม่เยอะเหมือนยังไงห่าง อีกดอกนึง
เหมือนใกล้จะถึงแล้วจริงป่ะ ใช่ไหมใช่ <laughs> เจอจี้โปมกัดได้ครับเมื่อกี้ กัดแบบเลือดเลือดไหลนะครับ ดูดีๆนะครับก่อนล้วง <laughs>
ว่าหาย
ได้ไหม โอ้ได้ด้วย
หนึ่งปนแล้วเต้เลย
บางบางทีก็ว่ารูจิโปมนะแต่ขุดไปเป็นแย้ไอ้ลูกแย้ตัวน้อยๆ โอ้ถึงแล้วครับ ดีครับจิโปมตัวนี้ไม่ค่อยลึกครับ มาหมายนี้ครับเห็นเห็ดอยู่สองดอกครับก็เลย แต่เห็นจิโปมเยอะก็เลยขุดจิโปมครับ อืม ดูหายเลยคันนี้ โอ้ถึงแล้วครับ เจอ นี่ครับ ตรงนี้ครับขุดแค่นี้ถึงแล้วครับดู เออรูไม่ลึกครับตรงนี้เออเจอ นี่ครับ
โอ้โอ้
อืม โอ้ราก รากดินเข้าตาเข้าปาก นี่ถึงแล้วครับ ใช่ป่ะใช่ <laughs> ล้วงขนาดนี้แล้ว
ตัวใหญ่ๆนะ
นี่
โอ้โหเก็บประมาณ
โอ้เจอแล้วครับ อันนี้ครับใช้มีดขุดเลยครับ
น่าจะรูหาย เนื้อมันได้หลายตัวแล้วนะมีด
จะปลบจิกหนึ่งดอกครับ ขึ้นดอกเดียวข้างทาง หรือว่าตัวอื่นมันขึ้นไปหมดแล้ว ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับไม่รู้ได้หรือเปล่า โอ้ไปหมดแล้วครับ
ไม่มา
ผึ้งขาลายเลือดครับ
สวยๆอยู่
โอ้ดอกสวยๆเลยครับวันนี้
เจอดอกเดียว
โอ้ตรงนี้สามดอกแล้วครับน้อยๆครับสี่ดอกตัว
ไหน
นู้นข้างมือเองทางนู้น
เออ
เดี๋ยวจะเก็บทางนี้ก่อนเก็บทางนี้ก่อน
<laughs> ทำไมเห็น
นี่ครับ
ดูมันมองยาก เห็ดโค
ก็เห็ดอะไรขึ้นใกล้ๆกันเนี่ย
เห็ดไอ้ผึ้งเหลืองนั่นแหละแต่เราไม่เคยกิน
ผึ้งอะไรไม่รู้
ตามดอก
เห็ดกอตรงนี้ครับสองดอกครับ
ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ กี่หน่อย น้อยจริงๆนะเนี่ย มาตร
กัน
โอ้ตัวนี้งามอยู่ โอ้ <laughs> ก็ยังสวยอยู่นะ
โอ้เห็นเห็ดตะไคร้อันหนึ่งครับ เห็ดตะไคร้ดอกแรกของวันนี้ครับ โอ้เห็ดตะไคร้อีกดอกครับตรงนี้ โอ้ยังแข็งอยู่นะครับยังสวยอยู่ครับ แมงกินไปครึ่งหนึ่งครับเกินครึ่งครับ เห็ดผึ้งขาวครับน่าจะเน่าแล้วครับ หรือยัง
ยังแต่เจ้าของโอ
โอ้ไม่ไหวแล้วจ้ะ
้
ปล่อยให้เป็นเชื้อเถอะ
แข็งอยู่นะ
เองดูท้องมันจะขึ้นราแล้ว
อืม อืม
เห็ดตะไคร้ตรงนี้ครับ หนึ่งดอกครับมีดอกเล็กๆอยู่ครับดูครับ มีดอกเน่าด้วยครับ โอ้ดอกนี้ครับ อยู่บนโพนนะครับ ยังได้อยู่ครับ เห็ดตะไคร้ดอกนี้ครับบนโพนนะครับดูครับ โอ้ยังสวยๆอยู่เลยครับ นี่ครับ โอ้เห็ดปลวกจิกครับขึ้นตรงนี้สามดอกครับ
โอ้สี่ตัวนี้อีกดอกหนึ่งอยู่นู่น
มันต้องชะโงกไหมชะโงกไม่ทันแล้วเย็นแล้ว ทางนู้นด้วยครับ
โอ้รากมาอีก ขึ้นเนาะ
สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาแบบเอาทุกอย่างนะครับ นี่เห็ดครับ มีเห็ดกอแล้วก็เห็ดผึ้งขาลายเลือดแล้วก็เห็ดตะไคร้นิดหน่อยครับ ได้พอแกงอยู่ครับ <laughs> พอแกง
แกงหนึ่งหม้อใหญ่ดิ
นี่ครับได้จิโปมเยอะอยู่ครับ เกือบเต็มขวดน้อยครับผม จิโปมเยอะอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยได้ตั้งใจขุดเท่าไหร่ครับ ครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม